สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับในส่วนของ คะนอร์คัพโจ๊ก นะครับไม่หรอกผมจะมารีวิว Pokemon ต่างหาก ไม่อยากกินเลยครับ สิบสองอันนะครับไปเลยอันแรก ซ้ำหรือเปล่า คาบิคอนโอ้โหยังไม่ได้ครับ คาบิคอน อันที่สองครับ ตัวนี้เป็นฟูชิแล้วเนี่ยอืม ยังไม่ได้ครับ ต่อมา ต่อเนื่อง ตัวนี้เป็นคาบิคอนโอ้โห ซ้ำไปหรือเปล่า ต่อมาครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ลาพัส ธาตุน้ำนะครับยังไม่ได้เหมือนกัน ต่อเนื่อง ฟูชินั่นเองโอ้โหเฮ้ย มันทำมาแบบแพ็คละอันเปล่าวะ แพ็คละเซต บ้าไปแล้ว ต่อมาครับ เป็นโอ้โหฮิโตคังเงะร่างแรก ได้ครบสองร่างแล้วครับฮิโตคังเงะยังไม่ได้ ต่อมา มันต้องได้ปิกาจูหรอวะ ฟูชิบานะครับโอ้โหร่างสามของฟูชิดาเนะยังไม่ได้เหมือนกันครับ ต่อเนื่อง ไม่ได้สนใจเลยครับขนมครับโจ๊ก ตัวนี้เป็น ลุ้น โอ้โห ถ้าจะซ้ำขนาดนี้นะ บ้าไปแล้ว ต่อมาครับ นี่สีแดงน่าจะเป็นร่างแรก โอ้โห เฮ้ยมัน ได้ไงวะ ทำไมทำมาอันเดียวกันเลยอ่ะ มันแฮกเดียวกันทำมาอันเดียวกันนั่นเอง ต่อเนื่องเหลือสามอันนะครับ เรียกว่าซ้ำอีกครับ สีเขียวอีกแล้ว โอ้โหบ้า บ้าไปแล้ว เป็นไปได้ยังไง ต่อเนื่อง โอ้โหเฮ้ยได้เหรอวะ สามตัวแล้วเนี่ย อืม อันสุดท้ายครับ คาร์บิคอนครับ โอ้โหว่าแล้ว มันน่าจะเป็นประมาณว่า แพ็คเดียวกันครับ มันจะมีสามอัน ทีนี้ มันน่าจะเป็น <laughs> แพ็คหนึ่งมันน่าจะเป็นแบบเดียวกันนะ โอ้โหดูดิ คาร์บิคอนสาม บานะสาม ลาพาอีกสาม จบ จบกันชีวิตนี้ ไปก่อนครับท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับ